ครับ วันนี้ก็วิธีติดจมูกบันไดนะครับ สำหรับช่างหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ก็ ดูไว้เป็นประสบการณ์ได้นะครับ แต่ช่างคนไหนที่รู้แล้วเก่งแล้วก็ไม่เป็นไรครับเลื่อนผ่านได้ครับ ผมก็ทำคลิปให้สำหรับ ช่าง ที่กำลังหาความรู้นะครับ สำหรับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ปูนเราก็ต้องไม่ <coughs> ไม่ต้องให้มันแข็งมากนะครับต้องไม่ต้องนิ่มมาก เอาพอดีพอดีมือกด ใช้ค้อนเคาะเคาะช่วยเล็กน้อย โอเคครับ